안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง LE SSERAFIM สาวฟิมมี่ เนื่องจากข่าวที่เกาหลีเนี่ยเขาได้มีการรายงานออกมาว่า LE SSERAFIM นั้นกำลังเตรียมตัวที่จะคัมแบ็กกับผลงานเพลงใหม่ ซึ่งในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะคัมแบ็กในช่วงปลายเดือนสิงหาคมในเดือนที่ แปด นั่นเองนะครับ เขาบอกว่า LE SSERAFIM จะฟื้นตัวจากแนวโน้มขาขึ้นที่ตกต่ำหรือไม่เป้าหมายคัมแบ็กเดือนสิงหาคม ซึ่งในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ได้บอกว่า LE SSERAFIM นั้นเตรียมตัวคัมแบ็กและก็มีการบอกว่าวันวางจำหน่ายหรือวันวางเปิดขายเนี่ยที่แน่นอนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีในภายหลัง การคัมแบ็กของ LE SSERAFIM นั้นจะเกิดขึ้นประมาณ หก เดือนหลังจากมินิอัลบั้มชุดที่ สาม Easy ที่ปล่อยมาในเดือนกุมภาพันธ์ แถมยังบอกว่า LE SSERAFIM นั้นยังคงได้รับความนิยมมากๆในตอนนี้ไม่ได้เพียงแค่อัลบั้มก่อนหน้า Easy เท่านั้นแต่รวมถึงเพลง B-side อย่าง Smart เนี่ยก็ได้รับการยอมรับและฮิตมากๆอีกด้วย ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีกระแสต่างๆเกิดขึ้นกับ LE SSERAFIM มากมายมีทั้งข่าวดีกับข่าวไม่ดี แต่ว่าตอนนี้ LE SSERAFIM นั้นจะกลับมาอีกครั้งกับเพลงใหม่ของพวกเธอการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคม LE SSERAFIM จะสามารถสร้างความปังนะครับให้มากกว่าเดิมได้หรือไม่สื่อเขาก็ถามไว้แบบนี้และทุกคนคิดว่าการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ LE SSERAFIM นั้นจะปังมากกว่าเดิมแค่ไหนสานต่อความปังได้เลิศๆยิงยาวขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สูงขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับคอมเมนต์กันมาได้เลย แต่ที่แน่ๆสิงหาคมนี้ LE SSERAFIM ปักเดือนเวลาว่าจะกลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกรอบแน่นอนพร้อมกับเพลงใหม่ที่เชื่อว่าจะต้องดีมากแน่ LE SSERAFIM ไว้ใจเรื่องเพลงได้เลยนะครับเพลงดี performance ปังและที่สำคัญเนี่ยกระแสของฟิมมี่ในตอนนี้คือบวกบวกบวกมาก วงเติบโตสุดๆ และก็มีเพลงฮิตติดต่อกันตั้งแต่เดบิวต์จนถึงล่าสุดนี้ B-side ก็ยังฮิตตามไปด้วย มารอดูกันดีกว่านะครับว่า LE SSERAFIM นั้นจะกลับมาวันที่เท่าไหร่ของเดือนสิงหาคม และการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวฟิมมี่จะมาในคอนเซปต์แบบไหนจะ fearless ขนาดไหน ใครที่เป็นแฟนคลับของ LE SSERAFIM เนี่ยตื่นเต้นกันหรือเปล่าอยากเจอสาวๆกันแล้วไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ LE SSERAFIM เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ 안녕.